ด้วยคนแก่ นะในระดับพื้นบ้านในระดับชาวบ้าน นะเยาวชนคนหนุ่มสาวถูกไม่ใช่เธอถูกกีดกันแต่เขาไม่รู้จะเข้าไปยังไง นะ ก็มีการพยายามที่จะเข้าไปมีส่วนร่วม แต่เนื่องจากเขาก็ต้องไปทำมาหากินก็ต้องไปเรียนก็ต้องอะไรก็ทำให้บทบาทของคนหนุ่มสาวในเมืองน่านหายไป วาระนี้แหละครับจะเป็นวาระของคนหนุ่มสาวน่านเฟสนี่แหละครับ มาช่วยกันทำมาช่วยกันสร้างนะครับทำให้บ้านเมืองเรามีความสนุกสนานเหมือนที่มันเคยเป็น นะเมืองน่านเป็นเมืองที่ทุกคนมาร่วมกันแล้วก็ทำกิจกรรมให้มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมาชมกันนะฮะ14 15 16นะคุณชิดจะมาเล่นวันที่16นะคุณน็อตจะมาเล่นวันที่15แล้วนอกจากนั้นเรายังมีประชันลาบน่าน นะเป็นคิดว่าเป็นเทศกาลครั้งเดียวในเมืองน่านที่เราเอาลาบเข้ามาสู่ในตัวเทศกาลนะฮะผมคิดว่าลาบมันเป็นศิลปะชั้นเยี่ยมของการทำอาหาร นะเหมือนกับซูชิเหมือนกับซาชิมิของญี่ปุ่นนะเราจะต้องมาชิมกันนะครับมาดูที่ว่าลาบ5ร้านที่เราเอามาเนี่ยท่านชอบร้านไหนนะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในวันที่15นะ16เราก็จะมีเชฟ เมืองน่านมีเชฟมาอยู่แล้วมาเปิดร้านอาหารหลายคนนะครับเราชวนมาได้ 3-4 เจ้านะฮะมาช่วยกันทำนะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีสิ่งที่กำลังดำเนินอยู่ในวันนี้แล้วก็จะทำให้เรามองเห็นไปสู่ว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะครับ